ปลูกกล้วยพันเง่า ปลูกข้าวอินทรีย์ ดินดีปลูกผัก หลักรั้วแก้วมังกร สะออนหน่อข่าปลูกผักขาเป็นทิว หลิ้วแลไก่ชนโยนผลไม้ในท่อ ในบ่อกุ้งหอยปูปลาทำกันแทนาทองคำทำไผ่กันลม หลบร่มยางนา ป่าเห็ดเก็ดชั่วโคตร รุ่งโรจน์หนึ่งไร่แก้จน ยนทำนาให้ปลากิน ถวิลตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนายั่งยืน สวัสดีครับ ผมนายนิราชดีโนนโพ ข้าราชการบำนาญ ได้พลิกผันตัวมาทำเกษตร เนื่องจากว่าความเป็นครู ครูธรรมดาได้แค่บอกเล่า ครูที่ดีก็ทำเป็นตัวอย่าง ครูที่เหนือกว่า ครูที่ดีที่สุดก็คือครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ ได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาทำเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมประเทศชาติ ให้กับพี่น้องเกษตรกร ให้เปลี่ยนวิธีคิด เพราะถ้าเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตไปเปลี่ยน โดยการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ในแปลงนี้ที่ผมทำ ผมปลูกกล้วยพันเง่า ปลูกข้าวอินทรีย์ ดินดีปลูกผัก หลักรั้วแก้วมังกร สะออนหน่อข่าปลูกผักขาเป็นทิว หลิ้วแลไก่ชนโยนผลไม้ในท่อ ในบ่อกุ้งหอยปูปลาทำกันแทนาทองคำทำไผ่กันลม หลบร่มยางนา ป่าเห็ดเก็ดชั่วโคตร รุ่งโรจน์หนึ่งไร่แก้จน ยนทำนาให้ปลากิน ถวิลตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนายั่งยืน นี่คือสิ่งที่ผมทำ ทำแล้วมันก็จะสามารถตามจริตที่ตัวเองชอบ และทำคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ นี่คือสิ่งที่ทำการขยายผล ผมทำเป็นจุดเป็นจุดเพื่อให้พี่น้อง เอาไปใช้ส่วนตัว ถ้าระบบแปลงนาที่มันทำนารุ่ม ด้านล่างเป็นนารุ่ม ผมก็เปลี่ยนระบบ แปลงนานารุ่ม แทนที่เราจะเอาข้าว แต่เราก็ทำข้าวให้ปลากิน โดยทำขุดสระแล้วเลี้ยงปลาแล้วก็ทำแปลงนาที่มันลุ่ม เวลาเราเก็บเกี่ยวมันมีผลปัญหาเราก็ปลูกข้าวปลูกข้าวเสร็จข้าวออกรวงข้าวอะไรต่างๆแล้วก็เปิดท่องร่องหน้าฝนมาน้ำก็เข้ามาปลาก็เข้ามาก็มากินอาหารกินข้าวกินปลา นั่นก็เป็นการบริหารจัดการที่คุ้มทุน ในเรื่องของการทำนาให้ปลากิน อีกส่วนหนึ่งหนึ่งไร่แก้จนหนึ่งไร่แก้จนคือทำแค่แปลงนาหนึ่งเดียวหนึ่งไร่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกเรื่องเริ่มตั้งแต่ทำข้าวในบ่อ ในท่อเสร็จแล้วก็ปลูกผักคันจองหรือผักพายเก็บได้ทุกวันผักบุ้งแล้วก็จะมี ผลไม้รอบขอบส้มโอขิงข่าตะไคร้สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดแล้วก็จะมีไม้เครือเถาทุกประเภทที่อยู่ในนั้นในสิ่งที่ผมทำในหนึ่งไร่แก้จนครับ ต่อไปก็จะมีเรื่องของการพัฒนาศักยภาพแปลงนา แปลงนาหนึ่งในภาคอีสานเราหนึ่งไร่ก็คงจะได้ประมาณสัก400กิโล ใน400กิโลถ้าตีเป็นค่าเงินก็ไม่เกิน400กิโลก็ต่อไร่ก็ไม่เกิน 4,000 5,000 แต่ผมก็เลยมองเปลี่ยนใหม่ว่าปรับเปลี่ยนระบบแปลงนาใหม่โดยทำแปลงนาสวนผสม เราเปลี่ยนแปลงนาปั๊บเราก็ขุดลอกลงแปลงนาให้ลึกลงหน่อย แล้วเอาดินขึ้นมาทำคู ในส่วนทำคูแปลงนาก็ปลูกข้าวได้เหมือนเดิม คูก็สามารถที่จะมาปลูกพืชผักผลไม้ไม้ล้มลุก และมีไม้หลายระดับมีไม้ตะขิงข่าตะไคร้ เจ็ดพวกผัก ก็จะกินเป็นระดับชั้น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 ไป เกิดความยั่งยืน พัฒนา1ไร่แค่1ไร่ หรือ 3-4 ไร่ที่ผมทำตรงนี้มันก็จะเพิ่มศักยภาพคุณภาพแปลงนาให้เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดครับผม แนวคิดของการบริหารหรือพัฒนาศักยภาพพี่น้องเกษตรกรของประเทศไทยเนี่ย ผมมองเห็นว่าถ้าเป็นแนวคิดของรัฐบาล รัฐบาลถ้าก็ส่งเสริมชัดเจน ในส่วนของการปรับเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนแปลงระบบพื้นที่ตามภูมิสังคม ให้พี่น้องประชากรมีอยู่มีกินมีใช้ โดยการใช้ระบบประยุกต์สู่โคกระบบโคกหนองนา เพราะว่าโคกหนองนาเนี่ยมันจะมีโคกก็สามารถปลูกไม้ระดับยืนต้น ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เรียดินได้ โคกหนองหนองก็จะมีน้ำมีปูมีปลามีกล้วยหอมนานาก็จะมีข้าวอาหารเย็นกิน นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ชัดเจน ถ้ารัฐบาลมีนโยบายชัดเจนในการที่จะผลักดันส่วนนี้ให้เป็นรูปธรรมกำลังทำอยู่เนี่ย และรักษาและต่อยอดให้มันเกิดเป็นรูปธรรมและคงที่มันก็จะสามารถ คงทนของพี่น้องเกษตรกรได้ แล้วเกษตรกรก็จะมีอยู่มีกิน